อร่อยอ่ะทุกคนแล้วชาทำไมเด็กถึงติดอ่ะทำไมต้นบุญติดชา ลูกของน้องเจี๊ยบไปดูเลยนะอ้ายหล่อมากทุกคนยังยังเด็กอยู่เลยกี่เดือน ติดชาค่ะเห็นแม่กินชาไม่ได้ค่ะ ต้องเอามือตะกุยตะกายจะกินชาให้ได้ค่ะเพราะให้กินชาเอออยู่หมัดเลย แล้วเด็กที่ได้กินชาจะฉลาดเพราะอะไรทุกคนเพราะเขาอะค่ะน้ำเลือดน้ำเหลืองเขาดี ระบบการทำงานของสมองเขาจะดีทุกคนมันก็จะไปเลี้ยงระบบประสาทระบบสมองเด็กก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรคะเหมือนกับว่าเขาก็จะมีเอ่อสมาธิอย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาก็จะมีความเฉลียวฉลาดเขาก็จะมีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกใครกินชาแล้วฉลาดไม่ต้องแปลกใจนะคะจะฉลาดกว่าคนในวัยเดียวกันไปดูน้องต้นบุญถ้าไม่เชื่ออีฉันไปดูต้นบุญไปดูลูกน้องพัด ทุกคนลองไปดูดิลูกน้องตาลลูกน้องพัดลูกน้องตาลนี่เป็นทุกคนเป็นไมเกรนถึงขั้นอาเจียนกินข้าวไม่ได้ พ่อแม่พาไปหาหมอจนทุกข์ใจ ทุกคนแล้วปวดจนไปโรงเรียนไม่ได้ปวดจนน้องทรมานมากๆ ทุกคนดูทุกวันนี้สิลูกน้องตาลอ่ะ สวยมากคือเป็นสาวสวยทันแม่ทุกคนตอนนั้นผอมเพราะว่านางเครียดปวดหัวไมเกรนเด็กอ่ะเพราะเส้นเลือดอ่ะมันถูกบีบเลือดได้ไม่ได้ดีพอทุกคนมันทำให้เด็กมึนหัวอยากจะอาเจียนแล้วปวดเกร็ง คุณไปดูสิทุกวันนี้ปีนึงปวดสักทีนึงก็ช่างมันเถอะนี่ลูกน้องตาลเป็นไมเกรนแบบหนักมากทุกวันนี้สวยหนักมากเห็นไหมคะแล้วคุณลองไปดูลูกน้องพัดลูกน้องพัดไม่แข็งแรงนะไปถามน้องพัดได้เลยเพราะตั้งตอนตั้งแต่กำเนิดแล้วค่ะไม่แข็งแรงต้องใช้เครื่องช่วยนู่นนี่นั่นทุกคนพัดนะให้ลูกกินตั้งแต่เด็กเลยคุณไปดูตอนนี้ดิลูกพัดแข็งแรงมากฉลาดมากเก่งมากทั้งสองคนเลยยิ่งน้องผู้ชายนะเพราะน้องพัดท้องเขาก็กินเขากินลูกคนแรกก็กินเป็นผู้หญิงเนาะให้ลูกกินด้วยตัวเองกินด้วยพอทีนี้กินไปกินมาทุกคนฮอร์โมนดีไปปั๊บปั๊บปั๊บกับสามีเอ้ยเขาเรียกอะไรนะเออไปปฏิสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างนะคะก็มามีคนที่สอง พอมีคนที่สองเนาะน้องพัดก็แบบว่าอุ้ยยังกินต่อได้ไหมอย่างเงี้ยก็ไปถามแม่จ๋าพอแม่จ๋าประสบการณ์ปั๊บปั๊บปั๊บมาก่อนแม่จ๋าก็บอกกินเลยแม่จ๋ากินลูกแม่จ๋าแข็งแรงอ่ะน้องพัดก็กิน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 ปรากฏว่าลูกน้องพัดคนที่สองออกมาแข็งแรงมากลูกเธอแข็งแรงมาก ฉลาดมากหล่อมากทุกคนไปดูนะลูกน้องพัด หล่อ สวย โอ้ยทั้งบ้าน นี่คือสิ่งที่จะให้เห็นว่าทุกคนสมุนไพรมัน นะมันไม่ได้เป็นยาที่จะไปกดประสาทหรือว่าจะไปทำให้ปอดตับไตไส้พุงมันพังมันจะไปทำให้ร่างกายเราอ่ะเกิดการไหลเวียนเลือดได้ดีแค่นั้นเอง